ไปพี่น้อง ยางจากเขาหลุมผลว่าพี่พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่เป็นถ้ำแล้วพี่น้องโอ้ย สุดยอดอลังการ อีดีพี่น้อง หินย้อย พี่น้องโขดหิน ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำโขดหินน้ำจะท่วมนะ มีน้ำขึ้นวะ หน้าน้ำมีน้ำไหม
อยู่บนใดก็มีน้ำพร้อม
ฮะ
มีน้ำพร้อมเลย
เหรอ
น้ำใสใสงามงาม
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อยู่บนใดก็
น่าจะเข้าไปตรงนี้มั้ง เขาบอกว่ามีน้ำพี่น้อง อู้นี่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 มาดูนี่มาดู เข้าไปได้ไหมนี่ เขาจะลงไปตรงนี้ครับพี่น้อง โอ้เข้าไปในถ้ำตรงนี้เลยพี่น้อง โอ้พี่น้องไปเบิ่งวะ โอ้สวยสวยงามพี่น้อง นี่ เข้าไปถึงกลับลึกๆไปโน่นครับเป็นถ้ำทะลุโน่น
แต่วันใดก็มีน้ำค่ะเออ
โอ้สวยงามอีหลีพี่น้อง ปาดพี่น้องไป Amazing จริงๆพี่น้องเตรียมไฟสายมานะพี่น้อง เบิ่งถ้ำ เป็นถ้ำทราย เห็นว่ามีน้ำด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวขอไปเบิ่งน้ำ ไป ไปเบิ่งน้ำน้ำกัน ไอ้สุดยอดไปแล้วพี่น้อง สุดยอดจริงๆ จะมีน้ำใสมากพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตามไป ว่าจะเป็นถ้ำอู้พี่ เนี่ยเข้าไปตรงนี้แล้วมั้งพี่น้อง จะมีน้ำรู้สึกเย็นๆสัมผัสได้เลยครับว่าต้องมีน้ำอยู่ในถ้ำนี้ ไป ไปพาเขาไป ไปเดิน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  จะมีแต่น้ำฝนมันวะ
ตอนนั้นมายามฝน
เอาดูพี่น้องโอ้สวย สวยมากพี่น้อง สวยป่ะพี่น้องเนี่ยป๊าด นี่เป็นถ้ำนะครับพี่น้องสวยมาก เดี๋ยวก็จะเดินออกข้างนอก โอ้ อุ้ย อุ้ยกางเกงขาดดังพวกเลย กางเกงขาดพี่น้องดังพวกเลย
นี่ค่ะนี่
นี่ พี่น้องเห็นไหม เป็นหินย้อย เรียกว่าถ้ำทราย พูดมาจากเขาลูกนู้นนะพี่น้อง นี่ โขดหินพี่น้องสวยสวย เข้าข้างใน นั้นจะเป็นรูถ้ำนะครับ จะมีน้ำฝน เป็นแอ่งนะครับ ดูดูพี่น้อง สวยจริงๆหินย้อยอย่างนี้พี่น้อง โอ้สวยมาก
ถ่ายนี่ ถ่ายนี่
สวยมากครับ พอด นี่ ลอดมาจากถ้ำฝั่งนู้นครับเดินมาเดินมา พี่น้องเขาเรียกว่าถ้ำทราย
ยาไหวหลายแบบมันมันมัน
โอ้ อลังการงานสร้างพี่น้องเป็นโขดหินย้อย โอ้สุดยอด